เดี๋ยวก็ชาร์จแบตเตอรี่กระแสประมาณนี้นะ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับของคุณพี่นกนะครับผมก็ได้เห็นจุดที่โดนน้ำเลยนะครับผมไม่ถอดแบตเตอรี่นะครับผมไม่ถอดอะไร นี่ครับโดนจุดนี้เลย เดี๋ยวผมยกให้เพื่อนๆดูนี่เลยนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อม MacBook เป็น MacBooK Pro Retina ปี 2015 นะครับ A1502 ของคุณพี่นพ มาจากอำเภอบ้านนาสารนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยการน้ำหกใส่นะครับแต่น้ำหกใส่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ คุณพี่นพนะครับและท่านผู้ชม วิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับ ของคุณพี่มีรอยบุบตำแหน่งอย่างนี้นะครับ วิธีการดูโมเดลให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับของ Mac นะครับอันนี้เป็นโมเดล A1502 คร่าวๆว่าเป็นปี 2015 นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าปีอะไรกันแน่นะครับให้เพื่อนๆเอา serial number ไปเช็คนะครับ ในเว็บของ Apple ได้เลยนะครับ โอเคมาดูกัน ของคุณพี่เขาโดนน้ำมานะครับคุณพี่นพ ผมเสียบจ่าย supply นะครับนี่ครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับ น่าจะชาร์จแบตเตอรี่นะครับมันนี้ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่แล้วลองเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็ชาร์จแบตเตอรี่กระแสประมาณนี้นะ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับของคุณพี่นกนะครับโดนน้ำมาโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยว่า โดนน้ำในช่วงไหนเป็นยังไงนะครับอาการประมาณนี้เปิดไม่ติด แล้วโดนน้ำมาแล้วเราจะซ่อมกันได้ไหมและโดนจุดไหนยังไงนะครับไปแกะเครื่องกันเลย โอเคนะครับคุณพี่นพผมเปิดความมาก่อนเลยเบื้องต้นนะครับพี่อย่าเพิ่งดูในเครื่องดูด้านนอกเครื่องก่อน ถือว่าฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้และผมก็ได้เห็นจุดที่โดนน้ำเลยนะครับผมไม่ถอดแบตเตอรี่นะครับผมไม่ถอดอะไร นี่ครับโดนจุดนี้เลย เดี๋ยวผมยกให้เพื่อนๆดูนี่เลยนะครับ เป็นคราบ สนิมเขียวเลยนะครับ คุณพี่ก็บอกว่า ไม่รู้ว่าโดนน้ำหรือว่าเยี่ยวแมวนะครับน่าจะเยี่ยวแมวโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแกะต่อกันเลยครับ ครับผมคุณพี่นพนะครับและท่านผู้ชม นี่ครับผมเจอเลยครับ คราบน้ำน่าจะเป็นเยี่ยวแมวหรืออะไรสักอย่างครับ น่าจะ layer ขาดแล้วอุปกรณ์หลุดไปหลายตัวด้วยนะครับทีนี้ปัญหาคือ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดและลอง ทำอุปกรณ์ที่ผิดปกติใส่เข้าไปก่อนนะครับและลองดูว่าจะหายไหม ด้านนี้ก็ มีนะครับแต่ไม่เยอะมากนะครับ แต่ด้านนี้เต็มๆนะครับน่าจะโดน M2 ด้วยนะครับผมค่อนข้างมั่นใจ SD ของคุณพี่เขา โดนด้วยนะครับด้านล่างนี่ โอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดในส่วนนี้ก่อนนะครับด้านนี้ไม่น่าจะโดนนะครับไม่มีคราบ ไม่รู้คีย์บอร์ดจะอยู่ยังใช้ได้ไหมนะครับแต่ว่าเมนบอร์ดโดนเต็มๆโอเคเดี๋ยวเราลอง ไล่ไฟกันนะครับแต่ก่อนไล่ไฟผมจะทำความสะอาดให้ก่อน โดนมาตั้งแต่นี่เลยครับมุมจอตรงนี้เลย น่าจะเยี่ยวโดนมุมจอตรงนี้พอดี น่าจะฝั่งของปุ่ม ESC นะครับไม่ใช่ปุ่มเปิดปิด ESC น่าจะคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้ทุกปุ่มหรือยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวลองได้เก็บระบบไฟกัน คุณพี่นพนะครับและท่านผู้ชมผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับนี่ครับด้านใน ฝุ่นหายไปแล้วก่อนนะครับ คือคติผมซ่อมได้ไม่ได้ผมไม่ซีเรียสหรอกครับแต่ว่าต้องสะอาดไว้ก่อนนี่ครับ โอเคนะครับ นี้ เดี๋ยวผมจะ ไล่เก็บระบบไฟให้นะครับ คือ ผมยังไม่ได้เปิดวงจรหรอกครับเพราะว่าผมจะไล่เก็บอุปกรณ์ตอนที่ผิดเพี้ยนไปก่อนนะครับ ถ้า ไล่อุปกรณ์ที่ผิดเพี้ยนแล้วเปิดติดใช้งานได้ก็จบกันนะครับไม่ต้องหาวงจรแต่ถ้าไล่แล้ว ไม่เจอไม่ติด ใส่กลับไปแล้วไม่ติดก็ต้องไล่วงจรกันนะครับเอากันไปทีละ step นะครับมันจะได้ง่ายๆ บางทีเรา เข้าใจไปอีกแบบหนึ่งคนหนึ่งก็แบบหนึ่งนะครับช่างคนหนึ่งก็สไตล์หนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะไปไล่ไฟก่อนครับ ครับผมคุณพี่นพนะครับผมได้เก็บตัวอุปกรณ์ตัวที่ผิดเพี้ยนไปตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวลองจ่ายไฟลองดูกันเลยนะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟเลยนะครับ จ่ายไฟนะครับ โอเคนี่ครับกระแสมานะครับ ผมไม่มั่นใจว่า จะขึ้นภาพไหมเดี๋ยวเราลองกันอย่างนี้นะครับ ผมเคยใช้ USB tester ใน ในโน้ตบุ๊กนะครับรอบนี้ขอใช้ใน MacBook นะครับ เสียบเลย รู้ว่าเขาจะดังไหมนะครับผมไม่มั่นใจนะครับเรื่องจะร้องไม่ร้องเนี่ย แต่ step ก็น่าจะคล้ายๆกันเขาคงจะ reset เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคู่หนึ่งนะครับผมเสียบผิด เสียบอีกด้านหนึ่งขอโทษนะครับ ใช่ไหม เราจะได้รู้กันด้วยนะครับรอบหลังเพื่อนๆอาจจะได้ใช้ USB tester กันถ้ามันร้องนะครับถ้าไม่ร้องเราก็ ส่วนหนึ่งใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสมาก โอเค ไม่ร้องนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูกันว่า โอ้ยร้องนะครับน่าจะขึ้นภาพนะครับ ร้องนะครับเพื่อนๆ USB tester ร้อง โอเคเดี๋ยวเราลองประกอบกันนะครับว่ามีภาพมาไหม ครับผมคุณพี่นะครับ คุณพี่นพผมประกอบใกล้เสร็จแล้วครับเหลือแต่ปิดฝาหลังผมได้วางซีโคลนให้ใหม่แล้วด้วยนะครับ โอเคเราลองเปิดกันเลย ผมยังจะปิดฝาหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดด้านนอกให้ด้วย โอเคใช้ supply ตัวนี้นะครับ ดูนะครับบางทีอาจจะใส่แบตเตอรี่ครั้งแรกอาจจะ on เลยก็ได้ โอเค ชาร์จแบตเตอรี่นะครับยังไม่ on โอเค on เองเลยนะครับนี่ครับมีภาพมาเลย โอเค ผมใส่ M2 เข้าไปด้วยเลยโอเคมี password นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบปิดฝาหลังก่อนนะครับแล้วก็ ค่อย test กันอีกทีหนึ่งแต่ขึ้นภาพแล้ว โอเค ทับแพดใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ shutdown แล้ว โอเคเดี๋ยวผมปิดฝาหลังแล้วมาเปิด test กันอีกทีหนึ่งว่าใช้งานได้ไหมนะครับในส่วนอื่นๆผมก็ทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ ไม่มีส่วนไหนแล้วโอเคเดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จ โอเคนะครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่นพโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องกันเลย เห็นภาพก็ชื่นใจแล้วครับช่างงานซ่อมผ่านนะครับ นี่ มาแล้วครับ ผมได้โทรถาม password คุณพี่มาแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะเช็คให้ด้วยนะครับว่าคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหมนะครับ นี่นะครับ 80เอ้ยโทษครับ0 0 8 2 0 7 3 โอเคยังเป็น High Sierra อยู่นะครับ OS ดูกันนะครับว่าเป็น Mac ปีอะไรกันแน่โอเค เป็น MacBook Retina 13 นะครับ 13 ปี 2015อ๋อ เป็น OS X นะครับ โอเค โอเคใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อ Wi-Fi แล้ว โอเคใช้งานได้เดี๋ยวผมจะเทสให้นะครับว่า คีย์บอร์ดของคุณพี่ใช้ได้ทุกปุ่มไหมแต่คนนี้ของคุณพี่เขาเป็นคีย์อังกฤษนะครับน่าจะเป็นเครื่องนอก <coughs> ถ้าเครื่องไทยเขาจะเป็นคีย์ไทยเลยนะครับ คุณพี่เปิดอันนี้ทิ้งไว้ด้วย คีย์บอร์ด อันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้ทุกปุ่มไหมคือเห็นพี่เขาเปิดค้างไว้นะครับโปรแกรม Mac เขาจะดีอย่างนี้ครับ spacebar นะครับ space โอเคมาเลยนะครับ test คีย์บอร์ดเลยนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะเช็คให้ว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ test คีย์บอร์ดออนไลน์ ไปต่อ นะครับ โอเคมีคีย์บอร์ด Mac ด้วยโอเคเดี๋ยวผมขยับอันนี้ลงมาก่อนนะครับผมจะกด ยังโชคดีนะครับน่าจะใช้ได้ทุกปุ่ม โอเคได้ทุกปุ่มอยู่นะครับคุณพี่ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ โอเคนะครับยังใช้ได้โอเคอยู่เลยนะครับ <coughs> ปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ของส่วนตัวของคุณพี่เขานะครับผมจะไม่วุ่นวายนะครับ โอเค ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คอย่างอื่นให้ด้วยนะครับว่า แบตเตอรี่ก็น่าจะเก็บไฟอยู่นะครับถอดแบตเตอรี่เก็บไฟอยู่นะครับได้นะครับคุณพี่นพและท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปหรือสามารถโทรมาสอบถามราคาเบื้องต้นหรืออาการเสียเบื้องต้นนะครับ ผมจะประเมินให้ได้หรือ สอบถามเกี่ยวกับซอฟต์แวร์อะไรก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสตอบได้ก็จะตอบให้นะครับและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่นพนะครับที่ไว้วางใจเราดูแลเครื่อง Mac ของคุณพี่ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ